สวัสดีค่ะ กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับความฉลาดทางอารมณ์นะคะ กลุ่มดิฉันสามารถแบ่งออกมาได้เป็นสี่หัวข้อนะคะ คือ หนึ่ง ความหมายค่ะ สอง องค์ประกอบ แล้วก็กรมสุขภาพจิตที่ได้พัฒนาและให้แนวคิดไว้สามปัจจัยค่ะ พฤติกรรมบ่งชี้ค่ะ ความหมายนะคะ ความหมายของความฉลาดทางอารมณ์นะคะ ได้มีนักวิจัยหลายท่านเลยค่ะ ที่ได้ให้ความหมายไว้มากมาย ซึ่งสรุปออกมาได้ว่าความฉลาดทางอารมณ์นั้นหมายถึงการบริหาร อารมณ์และความรู้สึกของตัวเองนะคะ ให้มีการติดต่อปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น รู้จักแสดง อารมณ์ของตนเองในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสม ถูกกาลเทศะค่ะ โดยการมองตัวเองและผู้อื่นอย่างเข้าใจหรือเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา ทั้งยังมีความสามารถควบคุมอารมณ์ ใช้ความสามารถทางอารมณ์มาปรับตัว ปรับอารมณ์ให้เข้ากับสังคมได้เป็นอย่างดี และเป็นประโยชน์อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะ องค์ประกอบของความฉลาดทางอารมณ์นะคะ ซึ่งก็ได้มีนักวิจัยหลายท่านเหมือนกันที่ได้ให้ความหมาย และก็ให้องค์ประกอบต่างๆไว้นะคะ ซึ่งสรุปออกมาได้ว่าองค์ประกอบความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ แบ่งออกมาได้เป็นสามหัวข้อคือ หนึ่ง รู้จักอารมณ์ของตัวเองค่ะ ซึ่งการรู้จักอารมณ์ของตัวเองนะคะ จะต้องมีการมีความสามารถควบคุมอารมณ์ และความต้องการของตัวเอง มีความสามารถในการรู้จักตัวเอง มีแรงจูงใจ สามารถตัดสินใจ แก้ไขปัญหา และแสดงออกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สอง นะคะ รู้จักผู้อื่น คือ การเห็นใจผู้อื่น และมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่า การเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเองค่ะ สาม สัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นนะคะ คือมีความสามารถในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข โดยการปรับตัวเองให้เข้ากับผู้อื่นได้ในทุกสถานการณ์ค่ะ ในทางพุทธศาสนานะคะ เรียกว่ากระบวนการพัฒนาพฤติกรรมค่ะ จิตใจและปัญญา เพื่อให้มีอารมณ์ฝ่ายกุศลที่ประณีตค่ะ ทำให้จิตใจนั้นประกอบด้วยเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา จึงทำให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะ ทางกรมสุขภาพจิตนะคะ ได้พัฒนาแนวคิดเรื่องความฉลาดทางอารมณ์ ไว้ทั้งหมด สาม ประการนะคะ ที่สำคัญคือ ดี เก่ง แล้วก็สุขค่ะ ดีณที่นี้นะคะ หมายถึงความสามารถในการควบคุมอารมณ์ที่ดี และความต้องการของตนเอง รู้จักเห็นใจผู้อื่น และมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมค่ะ เก่งนะคะ หมายถึงความสามารถในการรู้จักตนเอง มีแรงจูงใจ สามารถตัดสินใจ แก้ปัญหา และแสดงออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนมีสัมพันธภาพที่ดีต่อผู้อื่นนั่นเองค่ะ สุขนะคะ หมายถึงความสามารถในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข พอใจในชีวิตที่มีค่ะ และมีความสงบทางใจค่ะ พฤติกรรมบ่งชี้นะคะ พฤติกรรมบ่งชี้ว่าเด็กนั้นมีภาวะความฉลาดทางอารมณ์ที่ต่ำนะคะ ก็จะได้แก่ มีความก้าวร้าวค่ะ เรียกร้องความสนใจ มีอีโก้จัด เชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินควร ชอบบงการ ชอบการประทะ สมาธิสั้น ไขว้เขวง่าย พูดเร็ว เห็นแก่ตัว ไม่ฟังใคร หุนหันพลันแล่นค่ะ ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เฉยเมย ไม่กระตือรือร้น ไม่ค่อยตอบสนอง เชื่องช้าและดื้อ ชอบจับผิด ช่างเลือก จู้จี้จุกจิกค่ะ เอาใจยาก นิยมความสมบูรณ์แบบค่ะ ส่วนเด็กนะคะ ที่มีภาวะความฉลาดทางอารมณ์สูงนะคะ ก็จะมีพฤติกรรมดังนี้ค่ะ คือมีความกล้าแสดงออกค่ะ มีความทะเยอทะยาค่ะ เปี่ยมไปด้วยแรงกระตุ้น มุ่งมั่น และก็เด็ดเดี่ยวนะคะ มีบุคลิกที่อบอุ่น มีเมตตา กระตือรือร้น มีมนุษยสัมพันธ์ดี นิสัยน่ารัก มีเสน่ห์ เชื่อฟัง สามารถโน้มน้าวใจได้ค่ะ มีความอดทน มีความมั่นคงทางจิตใจ คาดเดาได้ มีความคงเส้นคงวาค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังความคิดเห็นผู้อื่นค่ะ มีความละเอียดรอบคอบ ระมัดระวังตัวเสมอ พิถีพิถัน มีความคิดเป็นระบบค่ะ มีความเป็นระบบระเบียบด้วยค่ะ ค่ะ กลุ่มดิฉันก็ขอจบการนำเสนอในหัวเรื่อง ความฉลาดทางอารมณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ